ใช่ไหม
อืม
เราพอคำนวณได้ธุรกิจในสมัยก่อนที่ผ่านมาเราคำนวณได้หมดเลย
อืม
แต่เราก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้เราต้องอยู่กับมัน เขาบอกว่าไอ้ตลาดแบบคลาสสิกอย่างเงี้ยพี่ strategy ที่ success ที่สุดเขาเรียกว่า Be Big พี่ แต่มันก็มีอีกมุมมองหนึ่ง แต่มุมมองเนี่ยเขามองจากสถานการณ์ environment โดยเขาจะถามว่า คือคือบางทีเราก็แบบ เอ้ยพี่ <coughs> เราเป็นแบบบางทีคนเราชอบพูดอย่างนี้ พี่เราเป็นแบบซาร่าดีไหมปรับตัวไว อ่า
อืม
หรือเราจะเป็นแบบ Microsoft ดี เราจะเป็นแบบอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอ่ะควรใช้ strategy แบบใครเพราะอะไร เออ
อืม
ทำไมเราไป
อือ ๆ
way นั้นไม่ได้ ทำไมเขา way นั้นถึงรอด แต่ way นั้นมันเหมาะกับเราหรือเปล่า เขาบอกจริงๆแล้วมันก็มีการศึกษาแบบจริงจังเลยพี่
อืม
แบบหนักเลยอ่ะ มีเป็น paper มีอะไรออกมา แต่เขาสรุปเป็นหนังสือออกมา เขา เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันแบ่งออกมาได้เป็นห้าแบบ เออ แล้วเราต้องดูว่าเราอ่ะตกแบบไหน แล้วจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร โดยที่เขาบอกมองเป็นสองแกนก่อน แกนแรกนะครับ เดี๋ยวว่าพี่สามารถคาดเดาตลาดได้หรือเปล่า ตลาดนั้นน่ะเราคาดเดาได้หรือเปล่า
อืม
บางตลาดเราคาดเดาได้ เราพอ predict ได้ แต่บางตลาดเรา predict ไม่ได้เลย จริงป่ะ
อืม
predict ไม่ได้เลย อันต่อมาคือพี่เปลี่ยน พี่เปลี่ยนอะไรได้ไหม พี่สร้างอะไรกับมันได้ไหม เป็นตลาดที่พี่ทำอะไรกับมันได้หรือเปล่า หรือพี่ทำอะไรไม่ได้ พี่ก็ต้องอยู่กับมันไป
อืม
เออ เขาบอกว่าถ้าพี่เดาได้ พี่เดาอนาคตได้ พี่ forecast ได้ว่าจะเป็นยังไง มีอะไร มีการดูเทรนด์ได้ ค่อนข้าง forecast ได้อะ รู้เลยมันเป็นอย่างเงี้ย แต่พี่เปลี่ยนไม่ได้ต้องอยู่กับมัน
อืม
เดี๋ยวเขาบอกนี่คือตลาดแบบปกติ เขาเรียกตลาดแบบคลาสสิก ใช่ไหม
อืม
เราพอคำนวณได้ธุรกิจในสมัยก่อนที่ผ่านมาเราคำนวณได้หมดเลย
อืม
แต่เราก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ เราต้องอยู่กับมัน เขาบอกว่าไอ้ตลาดแบบคลาสสิกอย่างเงี้ยพี่ strategy ที่ success ที่สุดเขาเรียกว่า Be Big พี่ พี่ต้องใหญ่ทั้งในแง่ไซส์ในแง่เงิน และการวางแผนจะเป็นการวางแผนแบบ conventional อันนี้โดยแบบ common ก่อนนะ อันนี้แบบ general นะ ก็คือแบบ
อือฮึ
ทำ analysis ทำ feasibility study ทำ planning execution จะไล่เป็น hierarchy เป็น waterfall ลงมาตรงๆ ซึ่งไอ้ธุรกิจแบบนี้มันมีตัวอย่างเยอะมาก และที่เขาจะยกกันก็เช่นธุรกิจน้ำมันพี่
อืม ๆ ๆ
อ่า คือแบบไม่ต้องทำอะไรมากพี่ พี่เน้นใหญ่ไว้ก่อน พี่เน้นเงินหนาๆ เป็นรายใหญ่ลงทุนเข้าไป ลงทุนเข้าไป ไม่ต้องอะไรมาก เพราะ nature ของมันแบบนี้ ธุรกิจแบบนี้มันจะค่อนข้าง success ฉะนั้นก็ดูเลยว่า
ก็คือแข่งที่เงิน มันทำให้คนเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
เงิน ใช่ ทำไม่ได้ เข้าไม่ได้ แข่งกันที่ไซส์ ถ้าพี่ใหญ่กว่าคนอื่นเข้ามาก็เข้าไม่ได้แล้ว จริงป่ะ
อืม จริง
อืม อันนี้ก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือจะใหญ่หรือเปล่า ลองดูที่ว่าว่าธุรกิจของเราใหญ่หรือเปล่า เนี่ยพี่ แล้วพอพี่ยิ่งใหญ่ หรือพี่ยิ่งเก่ง บิ๊กนี่มันไม่ได้หมายความว่าใหญ่อย่างเดียวนะ สำหรับผมมันหมายถึงว่าพี่ต้องแบบ strong ใน competency อะไรบางอย่างเลยนะ เพราะพี่ต้องใหญ่ในใน core ตัวนั้นนะ มันเห็นว่าอะไรนะ
อืม
เชฟรอนเพิ่งซื้อเฮสไปป่ะพี่
เออ คุ้น ๆ ใช่
เออ มันเป็นดีลประมาณระดับหมื่นล้านเหรียญเลยนะ ผมจำไม่ผิดอะ
คือคนมีเงินน่ะ
ใหญ่มาก
ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรที่คนมีเงินเท่านั้นที่ทำได้
ใช่
จริง ยกตัวอย่างหนึ่งที่ตังพูดเนี่ย
ใช่
ถ้าเป็นใกล้ตัวหน่อย ก็คือถ้าเรามีเงินเยอะอะ เราสามารถซื้อที่ที่สวย ๆ ได้มากกว่าคนที่มีเงินน้อย
อา ถูกต้อง
เออ เอาสมมุติที่ใจกลางเมือง
ถูกต้อง
อย่างเงี้ย ตารางเมตรละเป็น
ถูกต้อง
แสน สองแสน อย่างเงี้ย เราสามารถซื้อได้มากกว่าคนอื่น อย่างเงี้ย
ใช่
คือ คือ
แล้ว
ตะเออมัน
ชัยภูมิตรงนั้นเราไม่รู้อะ เราทำอะไรกับมัน เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้หรอก แต่เราสามารถเดาได้ว่าราคามันจะขึ้น อา <chuckles> เห็นเปล่า เราก็ต้องใหญ่กว่าก็ได้เปรียบ อสังหาเราก็เล่นกันไป อัดเข้าไป แล้วมันก็จะได้เปรียบ
นี่จะคล้าย ๆ Miles ของตังอยู่เหมือนกันนะ
มันกลับไปที่ Mind เลย
เพราะมันมีเรื่อง Money
Money เฮ้ย พี่เชื่อเปล่าว่าผมไปนั่งฟังย้อนหลังอะ เรายังไม่เคยเล่าเรื่อง Miles เลยนะพี่
จริง อ้าวเหรอ <chuckles>
เออเรายังไม่
งั้นตังก็ต้องเล่าแล้ว เล่าแบบเป็นจริงเป็นจังสักวันหนึ่งว่า ให้ทุกคนได้มีโอกาสทบทวนด้วยว่า เรามีข้อดีอะไรบ้างวะใน Miles เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
Miles คือ framework ที่จะบอกว่า unfair advantage ของเราคืออะไรครับ เดี๋ยววันไหนเราจบจากอันนี้เดี๋ยวเล่าเรื่อง Miles ดีกว่า
เรามาสักเรื่อง กัน เออ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ <unintelligible> แล้วกัน
Miles ห้า ตัวนี่คุยกันได้นานๆเลย คุยกันได้ยาวๆเลย เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวคุยเรื่อง Miles ดีกว่า เดี๋ยวหลังจากจบอันนี้ วันนี้คงไม่จบ แต่เดี๋ยวเราปล่อยไปก่อน ก็คือเล่นให้มันใหญ่ ซึ่งไอ้เคสเชฟรอนนั้นนะผมไปคุยกับคนที่เขาทราบเรื่องมาที่เขาไปซื้ออะ คือบริษัทหนึ่งเนี่ยมี competency สูงมาก เก่งมาก
อืม
ขุดเจาะในทุกรูปแบบมีประสบการณ์เยอะ อีกบริษัทหนึ่งที่ถูกซื้อไปเนี่ย ก็ไม่เก่งเท่า แต่บังเอิญเจออภิมหาแหล่งพี่ เขาบอกว่าใหญ่อันดับ
อืมอยากได้สิ่งนั้น
อันดับ ผมจำได้มาว่า อันนี้จากความที่ฟังมานะ ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะ อันดับสี่ของประวัติศาสตร์โลกเลยพี่ อันดับสี่ของโลกคือมัน
ก็อยากได้แบบ
ใหญ่มากอะ บังเอิญเจอใหญ่มาก แต่เขาติดปัญหาตรงที่เขาไม่มีศักยภาพในการผลิต ดังนั้นไอ้คนที่ทำเป็นกับคนที่มีก็จับมือกันโป๊ะจบเลย
อืม ก็จริง
อืม ก็เป็น super deal ไป ซึ่งถ้าเราจะ be big แล้วแต่เราไม่เก่ง เรา big เล็กๆ ทำได้ไม่กี่อย่าง เขาก็ไม่มีใครคุยกับคุณ อ่า ดังนั้นถ้าเราเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องใหญ่จริง
แปลว่ามีเงินแล้วจะจะเหนือกว่าทุกอย่างถูกเปล่า
ต้องเก่งจริง
ก็ต้องมี
ใช่ต้อง ต้องใหญ่จริง คือต้องแข็งแกร่งจริง ต้อง strong จริงในทุกมิติ แล้วเราจะเป็นอย่างนี้ได้ ดูซิว่าเรา เราในตลาดของเรา เราเป็นแบบนี้หรือเปล่า อ่า